ได้เวลาแล้ว จะเปลี่ยนกระถางนี้ ดูใบเขาเขียว นะ ไม่รู้จะงัดออกได้หรือเปล่า ต้องดึงออกมาทั้งเข่งแล้วก็กรีด เอามีดกรีดเลย ใส่เข่งใบนี้เลย ไปหาอีกใบหนึ่งตรงนี้ เอาไงดี ไม่รู้จะออกยังไง เดี๋ยวค่อยใส่ชั้นนี้ ชั้นนั้นก่อน ครบละ แกะก่อน <laughs> เดี๋ยวจะโดนหยุมหัวเอา อันนี้ไม่เอา ไม่ออกลูกสักที ปั๊บ นี่ ออกทั้งยวงเลย อันนี้ อาจจะ มะระขี้นกแน่เลย เอาไงดี นี่แหละ เอาไงดี เอาไว้ไหนเนี่ย เอ้ย นี่ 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 ใส่ไว้ในนี้ สองต้นเลย โห มันจะอยู่ได้นะ ทีแรกมันเป็นโพรงไม้ เอาไม้ทับไว้ มันเป็นโพรงไม้ เปลือกหอย ใส่หมดเลย นี่ แอบใส่ปุ๋ยไปเมื่อเช้า นี่ออก ออกมาแป๊บเดียว ยุงเนาะ เราต้องยกออกมาทั้งยวงเลย ยกไม่ได้ <laughs> ยกไม่ได้ เคลียร์พื้นที่ก่อน เอ้ย ออกยังไงล่ะเนี่ย งานยากเลย ออกง่ายๆล่ะเนี่ย ทีแรกคิดว่าจะปลูกแป๊บเดียว ไหนได้ยาวเลย เอาไงดี หลายรอบแล้วตรงนี้ ปลูกแป๊บเดียว <laughs> ลำบากเลยทีนี้ เอาไงดี ยกได้ไหมนะ โอ้โห โอ้ย ยังหนักนะ ชั่วคราว ไม่ได้ค้างคืนเลย นะ เดี๋ยวนะ เคลียร์ก่อน โอ้ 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 ผุหมดเลย โอ้ลงดินเลยน่าจะดีนะ ข้างนอกอะผุหมดแล้ว ข้างในยังไม่ผุ จะยกยังไง <laughs> จะยกยังไง ดู ตามนี้เลย คำนวณละ เอางี้เลย นี้เลย โอ้ โหเล็กไปแล้วเนี่ย เอาไงดีวะ เล็กไปแล้วอะ เดี๋ยวคิดก่อนเล็กไปแล้วอะ ความสะอาดก่อน เดี๋ยวเหยียบไปเหยียบมาแล้วมันจะแน่นติดพื้น เดี๋ยวไปคนน้ำก่อน พลาสติกจะได้แยกชั้น สงสัยต้องใส่กะละมังนี่แหละ นี่ มาหาอะไรรองก่อน ใจไม่อยากเจาะเลยนะ เสียดาย เจาะให้มีน้ำขังหน่อยนึง ไปไหน 2-3 วันก็น้ำก็ยังไม่แห้ง เจาะรูใหญ่หน่อย ได้แล้ว เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เปียกหมดแล้ว ต้องยกอันข้างบนลง เอามาใส่อันนี้ เสียบอันนี้เลย โอ้ย ต้องใส่สองชั้น สองชั้นคือไม่ใช่สองชั้นนี้นะ สองชั้นขึ้นมาข้างบนอีกอันนะ แล้วก็ไปวางไว้ตรงนู้น โห โอ๊ย โอ๊ย หนักเอาเรื่องอยู่ หนักเอาเรื่องเอาการนะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย หายใจไม่ทัน แป๊บ <laughs> เอียงนิดๆ ตักดินใส่ ที่ตักนั่นนี่ อันนี้ไม่เอา พอแล้ว ภาพรวม แกะออกมาเลยมันที่แรกไม้ค้ำ แต่อันนี้ออกไม่ได้ โอ้จะหักแล้วนี่ หักแล้วเหลืออีกนิดเดียว เอ๊ะหรือว่าตัดเลย มันยังไม่เหลืองเลย มันยังไม่แก่ด้วยซ้ำไป เดี๋ยวจะมัด ให้มันบีบเข้า ดูมันมาแทะ ลอกอ่ะ ได้ประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวจะเอาไม้เสียบข้างๆ เอามาก็มีประโยชน์ เดี๋ยวไปหามาเพิ่มอีก ไม้ใหญ่ได้เปรียบ ไม้เล็กก็มาประคองเฉย ได้แล้ว หาอีกชั้นหนึ่งมาใส่เลย เพราะว่าตรงนี้ชายคาแล้วก็ฝนมันจะตกลงมาแล้วก็จะลงชายคาพอดี พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ย อีกสัก 2 ขวด 3 ขวด จะได้แข็งแรง แปลกอะ รากมันไม่ลงข้างล่างนะ รากมันฟูขึ้นมา กินหมดเลย รากอะ รากกินหมดคือ ไอ้พวกท่อนกิ่งมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย รากเขากินหมด ใส่ไป แรกๆอะยังเอาอย่างงู้นอย่างนี้ พอเหนื่อยเข้าเหนื่อยเข้า โอ๊ย ช่างไม่ไหวอะไรก็ได้แล้ว <laughs> ยุงก็กัด ร้อนก็ร้อน ใส่เข้าไป จะได้แข็งแรงแข็งแรง ค้ำไว้ อันนู้นอีกสักอันหนึ่ง โห 20 ขวบได้มั้ง ไม่ได้ถาวร ไม่ได้มั่นคง แต่ก็พออยู่ได้ ต้องหาอะไรมาใส่ข้างบน เวลารดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็น มาแล้ว พออยู่ได้ นี่ สักวันมันก็จะโต เดี๋ยวเราจะหุบมันเข้า มัดกิ่งรั้งเข้าหากัน แล้วค่อยมาดูตอนเสร็จเลย มา เรียบร้อย ห่อไว้แล้ว นี่ ทำเป็นสองชั้นเลย มัดขึงไว้ ลูกนี้ก็พันใหม่ เมื่อกี้มันจะหักอันเนี้ย มันเหลือแค่เปลือกแค่นั้นเองอะ ก้านมันโดนแทะไปหมดแล้วอะ เนี่ย ก็ไม่รู้จะเหมือน ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเหลืองก็เก็บอะ โน่ นี่เลย มัดตึง อันนี้ เอาไม้ปัก สองอัน ทีแรกก็กลัวมันล้มอยู่ ไม้กระถิน กลัวมันงอกจังเลยอะเพราะว่าดินมันชื้น อันนี้มันยังดิบอยู่เลย มันมีอะเคยไอ้ ต้นหน้าบ้านอะ มันก็ปักอย่างนี้แหละ แล้วมันก็งอก ออกง่ายง่ายกระถิน อันนี้ก็เมื่อกี้รื้อออก เก็บทำความสะอาดมัด คลายมันออกใหม่ อยากตอนตรงนี้จังเลย แต่ว่าใบมันยังมีใบอ่อนอยู่ ใบมันยังไม่แข็ง อีกสักพักน่าจะดี อันเนี้ยตอนออกเลย พุ่มข้างล่างมันจะได้แบบเป็นอีกพุ่มหนึ่ง ใจอะอยากจะขุดออก อยากจะขุดออกจากเข่ง แล้วไปชำในถุง เรียบร้อยภารกิจวันนี้ ตามมีตามเกิดเอาเท่าที่มี เราจะได้แล้วล่ะ ทีแรกอันนิดเดียว อันเนี้ยกระถางใหญ่เลย เอาละ เรียบร้อย เปลี่ยนกระถางเลมอน